สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนวันนี้พิวกับน้องณิชาจะมาเล่นเกมที่ชื่อ Sprunki สำหรับเพื่อนๆ
บังกี
เป็นเกมอะไรเดี๋ยวก่อนเป็นเกม
พี่ๆที่อยากให้พี่พุฒเล่น
เป็นเกมยังไงอ่ะเป็นเกมอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน
ก็มาเล่นแล้ว เป็นเกมที่ให้เราสามารถเอาตัวหลายๆตัวมาวางเป็นเสียงเพลง
แต่หนูก็ แต่ถ้าพิงกี้ก็ออเรน
ได้
อ๋อป๊าป๊าไม่รู้จักเลยเดี๋ยวจะให้สองคนแนะนำนะวันนี้นะ
พี่พุฒรู้จักหมดทุกตัว
เออวันนี้
หนูก็เลยจับมาทุกตัว
โอเค เริ่มเลยเริ่มเลยอ่ะเดี๋ยวตัวแรกก่อนตัวแรก
โอเลน โอเรน
Orange
เฮ้ย
เอาตรงนั้นก็ได้เอาตรงนั้นก็ได้เอาตรงนั้นก็ได้
เฮ้ย อันนี้จะเป็นเสียงกลองนะทุกคน นี่ค่ะไปตัวต่อไปได้เลยค่ะ
เอาหมดเลยได้ไหม
ใช่ ต่อไป Ready Ready ใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
Ready
เออเสียงอันนี้ก็เป็นเสียงเหมือนเสียงกลองแต๊กนะแต๊ก
ตัด
แต๊กเออเออ
สงสัยกันเงื่อนนาน
เออ เออเอาตัวต่อไปตัวต่อไป
โอเคไปตัวต่อไป Cracker
อันนี้แนะนำตัวละครก่อนนะ
พอแล้วนะ
อ่า
Cracker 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 ใส่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
อ่ะ ตัวแรกก็ได้อ่ะ
โอเค
ตัวแรกก็ได้
อ๋อนี่เป็นเสียงเหมือนอะไรนะฉาบฉาบฉาบโอเคอ่าอ่า
ฉาบ บางคนเขาเรียกว่าสิ่งฉาด
อ่าโอเคเอาออกก็ได้
เอา
นิช
เลย
ออกเลยค่ะ
า
เสียงฉาบ
อันนี้ฟันบอทฟิวจำได้
ไม่ต้อง
ฟันบอท
ใส่ตรงไหนเอาใส่เลยค่ะ
เอาตอนนี้ก็ได้
ฟันบอท ฟันบอทวางเลย
ปากกา
เสียงแรปเปอร์มาก แรปมาก ดีเจ
ไปแล้วจ้ะ
ไป
อ่าโอเค
แต่
ต่อไปวาเนเรีย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
วาเนเรีย วาเนเรีย
ใครนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
วาเนเรีย
คนเลีย
วาเนเรีย
อ๋อ Nicha ชอบตัวนี้เหรอคะ
อั
ใช่หมดเลย
ชอบหมดเลย
นนี้เขาใส่วิกนะ แล้วเขา พยายามออกเสียงร้องเพลงนะ เพราะเขาชอบร้องเพลง แล้วก็ทำเสียงดนตรีมากกว่าเดเรีย
อ๋อโอเคตัวต่อไปอ่ะช้านิดนึงช้านิดนึงช้านิดนึง
พี่ก็เคยอ่านประวัติเขา ต่อไปตัวที่เพื่อนที่พูดได้ชื่อว่าภูมิชอบที่สุดเกรย์
โอ้เป็นเสียงเหมือนเบสเบสเขาเรียกเสียงเบสนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะขอเพื่อนฟังก่อน
เพื่อนบ้า
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทำไมชี้หน้าเพื่อนอ่ะ แล้วก็ชี้จมูก
<laughs> เปลี่ยน โอเคเปลี่ยนตัวนี่อะไรตัวนี้เป็นถัง
บรัดบรัด
เป็น
ระวังนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูจะตาตาดี
บรัด
เออเป็นเสียง เหมือนเคาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ
รู้ไหมทำไมเขาถึงใส่อันนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าบนหัวเขามันมีอะไรแหลมๆอยู่ก็ไม่รู้เขาขี้กลัวเขาก็เลยใส่ไว้
เขามีเขามี
อ๋อมี
พี่
เขา
ใช่เขาเรียกว่า
อ๋อใส่บังเอาไว้ปิดเอาไว้ปิดเอาไว้อ่า
อ่านประวัติ ใช่ คือเคยอ่านประวัติเขาอยู่
ตัวต่อไปอ่ะตัวต่อไป อันนี้
อันนี้ดาวน์โหลด กาโหลดหรือ กาโหลดกาโหลด
อ๋อคล้ายๆเหมือนดาวน์โหลดนะอ๋อนี่เป็นเสียงแบบเป็นเทคโนนิดนึง
กาโหลด กาโหลด ตัวนี้พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ในดูสิตัวนี้น่ารักมากเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปทีละตัว
พี่ชอบฟันบอร์ดเกรย์กาโหลด
อย่าเอาฉันน่ากลัว
เออ
ชอบมาก
นะฉันน่ากลัวไม่ได้
วันนี้เรายังไม่ฉากน่ากลัววันนี้ยังไม่เอาไม่เอานะ
มันคือด่าน error นะทุกคน error
โอ้ นี่นี่นี่อันนี้เท่ดีตัวต่อไป
ใช่ฟันบอร์ดก็เท่นะพี่ชอบโอแว็กอันนี้เขาเพิ่งเข้าโรงพยาบาลมานะครับทุกคน
อันนี้ตีฉาบไหมตีฉาบป่ะ
ใช่อันนี้พูดจริงนะเขาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะเพราะเขาเป็น แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอาเถอะไม่เป็นไรอ่ะตัวต่อไป
ก็ดูจากตาเขาก็น่าจะมองออกแล้วนะตัวนี้สกาย
มา
จะเป็นเด็กอายุ14อ่ะ
ลองสกายใส่ดูสกาย
เขา
ส
สกาย
เป็นเด็ก
กายไม่ลื่น
เขาเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดเหมือนเขาอายุ14เอง
อ๋อเหมือนหมีนะหูเหมือนหมีนะ
เขาเป็นหมีครับ
อ๋อเป็นหมีเหรอ
และเขาก็ชอบตุ๊กตาหมีด้วย
ละเดี๋ยวเราจะลองเอาทุกตัวมาใส่แถว
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ครบเลยนะป๊าป๊า
ไม่เป็นไรเอาแถวแรกก่อน เอาแถวแรกค่อยๆลองมาใส่ทีละอันอ่ะ
เอาเลย โอเลน ready Cracker Funbot One area
โอ้
Gray Blood
เราลอง
ว้าวตึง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 
ตรงนี้ก่อน โอ้ พอนะ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ
อันนี้คือการผสมเสียงใช่ไหม
ไม่ยังไม่ครบเลย3ตัว3 ตัวรวมกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยผสมอันอื่นเข้าไปอีกอันนี้เราติดค้างที่ตัวอะไรนะตัว
อันนี้เอาออกได้นะอันเนี้ย
เราติดค้างกาหลอดโอแว็กสกาย
โอเคอ่ะเอาออกละโอเคตัวต่อไปเดี๋ยวแนะนำไม่
เอ้ยไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นค่ะ
แนะนำตัวต่อไปเลยค่ะ
Mr. Sun
โอ
ตัว้นี้เขาจะเป็นเสียงเปียโนนะดึงแดงดึงแดง
เฮ้ยป้าชอบเสียงนี้นะป้าว่าน่ารักดีอ่ะ
แต่หน้ายิ้มนิดนึง
ป้าชอบนะเสียงนี้
แต่เมื่อก่อนเขาวันพิงกี้จุ๊บกันเขาก็ยิ้มยิ้ม
ใช่น่ารักดี
น่ารักน่ารักอันนี้ป้าชอบเสียงนี้เสียงเปียโนอ่ะต่อไป
น่ารักดีน่ารักดีตัวนี้ถือว่าน่ารักดีอันนี้ดัปเปอร์ดัปเปอร์ดัปเปอร์ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะทุกคนอันนี้ลืมไปดูชื่อมาจริงๆมีแต่ชื่อดัปเปอร์
อ่า อันนี้เป็นเสียงเหมือนทรัมเป็ต
ทรัมเป็ต
ชื่อว่า
แก
โอเค
yellow yellow
แกแกแก
yellow ใช่ไหม
อันนี้เป็นเสียงทรัมเป็ตใส่
แก แกแกแก
แกรกแกรก
โอเคเสียงทรัมเป็ตโอเค
โอ้โอ้ย
Mr. Tree งงใช่ไหมเขาร้องเพลงได้ไง
เอาเดี๋ยว โอ้ โอ้โห
เขาได้พูดเสียงอะไรนะ
อันนี้เหมือนคล้ายๆเสียงของอะไรนะ
อยากได้สว่างเลยอ่ะ
พิกกี้
เขาอะไรที่เสียงเหมือนในโบสถ์อะในโบสถ์อะ
รู้ไหมว่าหนูมีแสงสว่างให้ดูด้วย
อ๋อโอเค
แสงสว่าง
ตัวต่อไป
ไหนลองตัวต่อไปซิตัวต่อไป
ตัวต่อไป เขาบอกว่าตัวนี้เป็นพระเอกของ ร่างปกติ
เหรอแล้วใครเป็น
อันนี้เป็นพระเอก
คนนี้เป็นพระเอกเหรอ
แต่ ใช่แต่ถ้าเป็นร่าง Error เกรย์จะเป็นพระเอก
เอออย่า อ้าวใส่เลย
นี่โอเคใช่เลย
อ๋อคนนี้เป็นพระเอกนะอ๋อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียงหลักเป็นตัวร้องหลัก
แล้วตอนที่เขาเป็น Error เขาจะกลายเป็นเอเลี่ยนอะไรก็ไม่รู้
หนูอยากได้แสงสว่าง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเอาทีละคนก่อนวันนี้เรา
ไม่มันสีขาวไปมันแสงสว่างเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนะ เดี๋ยวไอ้แบบ error อะไรนี่เรายังไม่เอา
ไม่เอายังไม่เอา
อ่ะต่อไปนี่ก่อน
อันนี้ทันเนอร์
อ๋อนี่เป็นเสียงผิวปากนะ นะรู้จักไหมเสียงผิวปากอ่ะอ๋อ
แต่เขาน่ารักนะ
น่ารักน่ารักดีใส่หมวกน่ารักนะ
เขาเป็นนายอำเภอ
ไม่ได้อำเภอเหรอ
ใช่เขาเป็นนายอำเภอ
ตัวต่อไปนี่เป็นมอนิเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เขาเป็นคอมพิวเตอร์ Mister Fun Computer ตัวนี้พี่ก็ชอบเหมือนกัน Hello
อ๋อ
are you like to have some fun
Us right now, come on, go sing along with us in this fun time.
เดี๋ยวอย่าให้เพื่อนฟังก่อนให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนฟังนิดนึง
Hello, would you like to have some fun
คอมพิวเตอร์
เพื่อนมีบาง คน
อ๋
with us right now?
น้องอันนี้ ได้
Come on,
อโอเคโอเคตัวต่อไปเป็น
go.
เวนด้า
ตัว
เวนด้า
คุณน่าต้องตัวสูงนิดนึง
เวนด้า
เออเวนด้านี่ Nicha ชอบไหมอะ
เวนด้า เวนด้าเขาเป็นคู่จิ้นกับ
ชอบหมดเลย
เกรย์คู่จิ้นกันเลยทันเนอร์กับ
อ๋อ เดี๋ยวขอฟังเสียงขอฟังเสียงนิดนึง
วาเนเลีย เขาเป็นเสียงหมา
อ๋อเป็นเสียงสุนัขนะ
เธอเป็นผู้หญิงนะ ทันเนอร์กับ วาเนเลียเป็นคู่จิ้นกัน
อ่าโอเคตัวต่อไปตัวต่อไปไอ้นี่มัน
พินกี้พินกี้
เนี่ยหนูชอบพิงกี้
อ๋อพิงกี้นี่มันหูกระต่ายนะ
ใช่ใส่เลยค่ะ ใส่เลย
โอ้น่ารัก
อย่านะ
เออน่ารักนะเสียงน่ารักด้วยเออ Nicha ชอบตัวนี้โอเค
เขาเป็นคู่จิ้นกับโอเลน
อ๋อ โอเคโอเค
อาค่ะ
ต่อไป
เอาไปตัวสุดท้ายของวันนี้
เราอยากน่ากลัว
เจวิน
ตัวสุดท้ายของวันนี้นะ
แต่ตอนนี้มันลงเย็น
เอ้ยนี่เขามาเขาหนาวเหรอหรือว่าไง
ไม่เขาเป็นคนที่เรียกว่าอะไรอ่ะ taste ดี
โอ
taste ดี
้
เขาเป็นหนุ่ม
เสียง
taste ดีแต่พี่มา taste ยา
อ้าว
ผสมกันเลยไหม
ไปเลย
เราเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้
กาโรดกาโรด
เออ
อะไร
กาโรดกาโรด
แครอท แครอทอะไร
กาโรดกาโรด
เอาตัวที่สีเหลืองตัวนั้นละใส่เรียงไปก่อนเลยค่ะ
เอาไป
ค่อยๆเรียงไปเนาะ
เอา เอา เอาเริ่มมาละ
ย่า ย่า
แล้วแถวล่างต่อแถวล่างต่ออ๋อ
เอง
ไม่ต้องชี้
โอเค
อ๋อไม่ต้องชี้โอเค
Mr. Tree Simon ไป 3 2 1
โอ้ โอ
เสียง้นี้จะได้ยินบ่อยใน YouTube
แล้วอย่างนี้เราก็เอาไปผสมเสียงกันได้ใช่ไหม
ได้หมดเลยจะเอาตัวไหนมาผสมตัวไหน
เอาละโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเอาใหม่ เอาตัวที่เหลือมาใส่ต่อครับเอาณิชาตัวที่เหลือมาใส่ต่อเอาตัวนั้นแหละค่ะ
ทันเนอร์ปะทันเนอร์ทันเนอร์ ทันเนอร์
นั่นแหละนั่นแหละเอามาใส่
ทันเนอร์
ขอเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมตอนนี้
เอาเลือก
เอาต้องเอาตัวแรกเลยไหมไม่จำเป็น
เอาใส่เลยใส่เลย
ช่างมันละใส่ไปเลย มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ต่อเลย
อ๋อนั่นแหละให้ณิชาใส่ไปนะจนถึง
Come on,
ตัว สีน้ำเงินน่ะ
go sing along with us in this fun time.
เจ วินเจวิน
โอเค
Hello, would you like to have some fun?
แล้วไหนใส่ ตัวพระเอกของเราได้ไหมตัวสีเหลืองๆนะ
พระเอก
Right now, come on,
พระเอก
go sing along
พระเอก
แล้วก็ใส่ต้นไม้ด้วยต้นไม้
ต้นไม้
Time, hello,
อ่า
would you like to have some
อุ้ยสีสัน
ขอลองฟังหน่อยได้ไหม
Right now, come on, go sing along with
โอ้เพราะนะ
time.
เสียงผิวปาก
เฮ้ยอันนี้เป็นเกมสร้างสรรค์นะ ให้เด็กเล่นแบบสร้างสรรค์ นิชาชอบเล่นไหมคะ
แย่
อยากเล่นทุกวันทุกวันอยากเล่นทุกวัน
โอ้โหอยากเล่นทุกวันเลยเหรอโอ้โห
จริงๆ error เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยไปอีกวันหนึ่งนะอันนั้นนะ อันนี้ไหนเราจะลองให้พี่พุฒลองใส่ดูแถวหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้ณิชาก่อนให้ณิชาก่อนเริ่ม
เราอยากใส่น่ากลัว
พูดเหรอ
ณิชาไม่นะอันนี้ไม่ให้ใส่นะคะเอาเล่นปกติไหนลองใส่ดูเอาลองใส่แบบปกติอันนี้ชาลองใส่สักแถวหนึ่ง
อันไหน อันนี้เหรอ
ป๊าป๊าเขาลองมาเล่นไปนิดนึงแล้วเพราะป๊าป๊าเขาไม่เคยเล่น
ลองนิดนึง
แต่พี่วุฒิกับณิชาได้เล่นบ่อย
ณิชาลองเองเลยณิชาลองเองเลยณิชา
เอาเลยเอาเลยแล้วแต่ณิชาเลยจะใส่อะไรไม่ต้องเรียงค่ะ
ไม่ต้องเรียงนะไม่ต้องเรียงนะใส่อะไรก็ได้ณิชาอยากจะใส่
ดูกี่เดี๋ยวแล้วจะทำอะไร
เดี๋ยวสลับกันคนละรอบ
เอ้ยเอาคู่จิ้นมาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คู่จิ้นคู่จิ้น
ณิชาเลือกเลยเลือกเลยค่ะ
อุ้ยเพราะ
อ่า
เนี่ยเมื่อใส่ตัวอะไรไปก็เพราะ แต่ <laughs> ก็เพราะแล้ว
โอ้
โหดับเบิลเลยนะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวป้าขอฟังหน่อยป้าขอฟังหน่อย
โอ้โห เพราะนะ
เฮ้ยเพราะนะเพราะนะเพราะนะเพราะอยู่นะแม็กเข้ามาใกล้ๆกันนิดนึง
เพราะนะใช้ได้นะ
โอเค เอาเพราะนะเดี๋ยวขอฟังก่อนขอฟังอันนี้เป็นแบบสไตล์แบบของณิชา นะ อันนี้สไตล์ของณิชาเดี๋ยวเราจะมาฟังสไตล์ของพี่พุฒดูนะ
มา
ณิชา
ไม่
เดี๋ยวให้ณิชาเป็นคนกดให้เอาละณิชา reset ได้
ลบ ไป
เอาละพี่พุฒตัวแรก
อ่ะตัวนี้
โอเค
โอเลนพินกี้ พินกี้ อ่าฮะทันเนอร์
โอเค
ไม่เอา
ไม่ทันเนอร์ ไม่ใช่นี่
อ่าพี่พุฒต้องบอกน้องนะครับ
ทันเนอร์ วานเดเลีย
โอเค
เกร แล้วก็ เวนด้าใส่ตรงนี้ แล้วก็มิสเตอร์ซัน พุดเอาคู่จิ้นมาทั้งนั้นเลย
เอาละลองฟังขอลองฟังขอลองฟัง อันนี้ก็ดูแบบใสๆเลยนะโปร่ง
ป่าพุดเอาคู่จิ้นมาทั้งนั้นเลย
ๆอันนี้เราไม่มีการตัดสินว่าใครแพ้ชนะนะเพราะว่าดนตรีมันแบบ
แล้ววุก็เอา
อะไรที่แบบว่า
รู้ไหมทำไมวุถึง
ความชอบ
เอามิสเตอร์ซันมาเพราะว่าอยากให้มันมีแสงแดดไง
แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแบบของพี่พุฒนะ แล้วเดี๋ยวแล้วพรุ่งนี้เราจะมาเป็นแบบอะไรอีกนะรอบหน้า
ฉันน่ากลัวฉันน่ากลัว
เป็นแบบฉากน่ากลัวมีด้วยเหรอ น่ากลัวน่ากลัวมีด้วยใช่ไหม
ไม่ลองดู
เรา
อ๋อ
วางหมวกให้ดูทีเดียวไหม่
ไม เป็นไรไม่เอาไม่เอาเดี๋
อยากลองอ่ะ
ยวค่อยทีเดียวเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ในนะเพื่อนๆถ้าอยากรู้นะอย่ากดเข้าไปก่อนนะณิชาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่งั้นชากด reset
เอากด reset ก่อนแล้วรอก่อนนะเดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆว่าพรุ่งนี้เราจะ เป็นอีกโหมดหนึ่งนะ
ใช่โหมด error
ฉันน่ากลัว
โอเคแล้วยังไงฝากเพื่อนๆยังไงดีนะ
กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์เนาะ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนกดไลค์แล้วก็อะไรนะ
กดติดตาม
กดติดตาม
กดติดตาม แล้วก็กดอะไรนะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์
ให้ใครเอ่ย
ไปฮดกับนิชา
น้องณิชากับพี่พุฒด้วยนะ
ยังไงช่วยกันหน่อยเนาะจะได้มีแบบกำลังใจกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวลบ
อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนค่ะนิชาค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอย่า
ใส่มิสเตอร์ ฟันคอมพิวเตอร์มาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
ใส่
มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ให้ฟังให
ให้ร้องเพลงหน่อย้
ทุกคนฟังหน่อย
อ่
เฮ้ย มาเร็ว
ก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิป
ดูดิ
ละพอ
อาชีกัน จะไม่แตกต่าง
บ๊ายบายนะทุกคน
เยอะไร
บ๊ายบายโอเค